สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วผบ.ตร.ฟ้องสนธิรับไม่ได้ถูกวิจารณ์ผลงานตั้งแต่คดีน้องชมพู่ยันส่วยแรงงานบ่อนหลงจู๊สมชายผบ.ตร.ฟ้องสนธิรับไม่ได้ถูกวิจารณ์ผลงานตั้งแต่คดีน้องชมพู่ยันส่วยแรงงานบ่อนหลงจู๊สมชายงานนี้บิ๊กปั๊ดเลือกเอามือปิดฟ้าแทนทำความจริงให้ปรากฏทั้งที่มติมหาชนและผลโพลก็บอกชัดว่ายุคนี้เป็นยุคที่ตำรวจตกต่ำที่สุดแต่ก็มีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.ได้มอบอำนาจให้ตัวแทนยื่นฟ้องสนธิลิ้มทองกุลต่อศาลอ้างว่าสนธิหมิ่นประมาทและนำภาพของผู้อื่นเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นที่เสียหายพรบ.คอมพิวเตอร์โดยศาลนัดไต่สวนมูลฟ้อง 12 กรกฎาคมนี้ในสำนวนฟ้องระบุว่าเป็นเรื่องที่มาจากกรณีสนธิลิ้มทองกุลเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพลตำรวจเอกสุวัฒน์ผบ.ตร.เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาโดยไลฟ์สดทางรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิผ่าน Facebook และ YouTube เรื่องนี้ในมุมมองของพลตำรวจเอกสุวัฒน์อาจจะถือว่าเป็นเรื่องการใช้สิทธิของผบ.ตร.ที่เห็นว่าถูกดูหมิ่นแต่ในมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าแทนที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์จะทำความจริงให้ปรากฏตามที่สังคมมีข้อสงสัยหรือตามที่สนธิในฐานะสื่อซึ่งก็เหมือนเป็นตัวแทนมวลชนนำมาเสนอกลับเลือกฟ้องนั้นไม่ต่างอะไรกับการปิดปากสื่อปิดฟ้าด้วยฝ่ามือหรือไม่ลองย้อนไปดูสิ่งที่สนธิไลฟ์สดในรายการวันนั้นในหัวข้อเรื่องวันพิพากษาพลตำรวจเอกสุวัฒน์ผบ.ตร.ซึ่งสนธิได้ระบุชัดเจนว่าอยู่บนพื้นฐานที่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือหน่วยงานรัฐอื่นๆการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลตำรวจเอกสุวัฒน์ควรจะถูกสื่อมวลชนตรวจสอบได้และการวิเคราะห์เพื่อทำหน้าที่แทนสังคมใครก็ตามถ้ากินเงินภาษีอากรของราษฎรแล้วได้ตำแหน่งแห่งที่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์จำเป็นที่จะต้องรับใช้ประชาชนอย่างซื่อสัตย์โปร่งใสเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและที่สำคัญต้องสามารถตอบคำถามหลายๆคำถามที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยเพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่พลตำรวจเอกสุวัฒน์เข้ามารับตำแหน่งเมื่อตุลาคม 63 ก็ต้องยอมรับว่าผลงานทั้งหลายควรที่จะต้องถูกตรวจสอบโดยสนธิได้อภิปรายไม่ไว้วางใจผบ.ตร.ไป 7 ข้อหลักๆที่สังคมพากันสงสัยว่าผบ.ตร.ทำไม่ถูกทำไม่เหมาะสมหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เช่นไรบ้างปกปิดประชาชนหรือไม่ ไล่เรียงไปตั้งแต่ทันทีที่ขึ้นมาเป็นผบ.ตร.ก็จับคดีความคืบหน้าคดีน้องชมพู่แต่คดีนี้ล่าสุดนอกจากดราม่าชีวิตลุงพลเรื่องไสยศาสตร์ตำรวจไม่สามารถให้ข้อสรุปได้จับตัวคนที่ฆ่าน้องชมพู่ไม่ได้แถมยังสร้างความหดหู่ด้วยคำพูดแบบยอมจำนนว่าบาปบุญมีจริงท่านก็หนีได้ชั่วคราวถ้าเหนื่อยก็ให้มาจับเข่าคุยกันดีกว่าว่าเหตุเกิดจากอะไรซึ่งแค่เริ่มต้นก็ทำให้สังคมสิ้นหวังในประสิทธิภาพของตำรวจว่ามีหรือไม่กรณีที่ 2 คดีหน้ากากอนามัยหายคดีนี้คงจำกันได้เป็นช่วงมีนาคม 62 ที่เชื้อโควิดกำลังเริ่มระบาดหน้ากากอนามัยมันหายไปอยู่ในตลาดมืดแทนที่ประชาชนจะได้ใช้ป้องกันตัวเองกลับต้องขาดแคลนและหาซื้อมาได้ด้วยราคาที่แพงมากเรื่องนี้เป็นปริศนาที่สังคมคาใจเป็นอย่างมากกดดันให้ลุงตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องหาคำตอบให้ประชาชนซึ่งพลตำรวจเอกสุวัฒน์ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองผบ.ตร.เป็นผู้รับผิดชอบทำเรื่องนี้แต่จนแล้วจนรอดสังคมก็ไม่ได้คำตอบอะไรจากบิ๊กปั๊ดไอ้โม่งยังคงลอยนวล กรณีที่สนธิถามแทนประชาชนก็คือคดีบอสอยู่วิทยาโดยผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงของอาจารย์วิชามหาคุณถูกส่งถึงพลเอกประยุทธ์ระบุชัดว่าเรื่องนี้มีการช่วยเหลือกันเป็นขบวนการสมรู้ร่วมคิดกันตั้งแต่ตำรวจอัยการนักการเมืองโดยในส่วนการดำเนินการเพื่อลงโทษตำรวจที่กระทำผิดอยู่ในมือของพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุขจะเอาอย่างไรและมีแนวโน้มจะช่วยเหลือกลบเกลื่อนความผิดของพวกพ้องเพราะมีตำรวจหลายนายที่แทนที่จะถูกลงโทษกลับได้ดิบได้ดีเลื่อนขั้นเลื่อนยศอาทิรองผบ.ตร.ที่ช่วยเหลืออดีตผบ.ตร.ที่เป็นตัวละครหลักช่วยเหลือบอสให้อัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะคดีนี้กระทบความเชื่อมั่นประชาชนอย่างมากสนธิจึงจี้ถามไปยังผบ.ตร.ก็เป็นเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาของตำรวจควรที่จะมีคำตอบให้สังคม ที่พูดถึงกันมากที่สุดก่อนหน้านี้คือการแพร่ระบาดโควิดรอบ 2 ที่มาจากบ่อนระยองของหลงจู๊สมชายเชื่อมโยงไปจนถึงธุรกิจตู้ม้าเครือข่ายธุรกิจสีเทาและเครือข่ายยาเสพติดโดยที่ผบ.ตร.ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำงานแบบลูบหน้าปะจมูกเห็นได้ว่าตำรวจกว่าจะดำเนินการกับหลงจู๊สมชายหรือสมชายจุติกิเดชาซึ่งเป็นต้นตอในการแพร่เชื้อตั้งแต่ธันวาคม 63 ด้วยข้อหาเบาหวิวแล้วก็ปล่อยเวลาไว้เนิ่นนานสะท้อนว่าตำรวจช่วยเหลือขาใหญ่วงการพนันที่เคยได้ส่งส่วยให้กันหรือไม่ประชาชนเขาสงสัยในการทำงานของตำรวจเรื่องนี้เป็นที่รู้ๆกันดีกรณีคดีสะเทือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เช่นกันคดีจับยาไอซ์ 1,500 กิโลกรัม ที่แม่สอดจังหวัดตาก ที่เชื่อมโยงไปจนถึงนายตำรวจใหญ่2คนผบ.ตร.ไม่ได้ตอบข้อสงสัย แต่กลับพูดว่าการวิพากษ์วิจารณ์มีการตั้งคำถาม ตั้งประเด็น ข้อสงสัยมากมาย ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ถูกต้องโปร่งใส เป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ มีการช่วยเหลือใครเป็นพิเศษหรือไม่ สิ่งเหล่านี้มันเป็นการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งก็ย้อนแย้งในสิ่งที่สังคมสงสัยว่าใครที่เป็นตัวการทำลายความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมกันแน่ ควรหรือไม่ควรที่ผบ.ตร.ต้องทำความจริงให้ปรากฏ ถ้าอยากให้ประชาชนศรัทธา ว่ากันตามจริงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของสนธิต่อผบ.ตร.เรียกว่าเป็นคำตอบที่สังคมต้องการอยากจะได้จากพลตำรวจเอกสุวัฒน์ความจริงต้องทำให้ปรากฏผบ.ตร.น่าจะดีใจด้วยซ้ำที่มีคนตรวจสอบผลงานขณะที่ก็ไม่เพียงแค่สื่อที่คิดเห็นเท่านั้นลองดูความเห็นของประชาชนซึ่งมีการสำรวจมาก่อนหน้านี้ก็ชี้ว่าภายใต้สถานการณ์โควิดระบาดส่วยบ่อนส่วยแรงงานที่เจ้าหน้าที่รัฐมีเอี่ยวปล่อยให้เป็นต้นตอการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดระลอกแล้วระลอกเล่าประชาชนไม่ศรัทธาเห็นว่ายุคนี้ตำรวจตกต่ำที่สุดงานนี้เมื่อผบ.ตร.ฟ้องสนธิก็ได้เวลาที่ต้องพิสูจน์ความจริงกันละว่าเป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ